บ้านได้เสือรู้แล้ว
เสร็จสิ้นแล้ว
ว่าจังไดเสือ
อยู่กับลูกลูกบ่ขึ้นเลย
อันนี้ซ้อมใหญ่บ่ครับมื้อนี้
นะ
กาที่เก็บรายละเอียดเบิ่งความพร้อมเพราะว่า มืออื่นมือฮื้อก็สิเดินทางมันสิบ่ได้เบิ่งก็เลยบอกว่าเฮ็ดทำให้ผมดูก่อน ถ้าดูแล้วว่าหม่องใดมันบ่พร้อมสิได้ตีสิได้แก้
ถอดของผมมาโลด
บอกมัน
มีแต่ได้ฮอดมืออีหลีปึ๊บจักมันได้บ่ได้บัดนี้ฮอดมืออีหลีปึ๊บมันบ่ได้มันก็ให้กันบ่ได้เด้
ครับ
สิไปว่ากันบ่ได้คือฮอดมือแล้วก็คือ ทุกคนต้อง happy แล้วเอาอย่างเดียวนะ
โชคเลยบ่
แม่นตีก็ตีช่วงนี้ล่ะฮอดมือเอาอีหลีปึ๊บ
แม่ขนาด
ตีบ่ได้แล้วบัดนี้ฮอดมือ
ซื้อ
เติมกำลังใจให้กันที่สิเฮ็ดเวียกอย่างเดียว
เขา
อยู่บ้าน ยังเขาได้ยินข่าวว่าเปิดร้านอาหารบอกเป็นไง
เขาเปิดเราไปมีอะไรอยู่ไปงาน
ไผไอ้ลูกแพรบ่
บอก
ฮะ
แฟนแม่บ้านแม่บ้าน
แม่บ้านเขาเฮ็ดงานราชการ
ใส่โลโก้ ในตัวนี้มันต้องเฮ็ดเป็นโลโก้แบบนี้เนี่ยสิเฮาวางไว้ มันต้อง
คอมพิวเตอร์
ครับโอเคครับผม แม่น
ครับเป็นหนึ่งไว้เลย
เฮ็ดแล้วทีนี้มันสิอยู่ในนี่เลยเวลาเฮาใส่ตัวใดมันก็สิขึ้นในตัวของมันเวลาเฮาเรียก
ไปบ่หันบ่ได้ข้าวเหนียวมันบ่ไปเอาได้จะสมงัว
บ่มีบ่มี
ได้แต่สม
ไปแล่นมามันบ่มี
อ๋อ
สมนั่นซื้อมาตั้งแต่เว้นแล้วแต่ว่า อยู่ปั๊มน้ำมันมันมีแต่ไอ้ไส้กรอกขายอยู่หั่น ก็เลยว่าเอ๊ะในบ้านเพิ่นสิมีอยู่หรอวะเพิ่นสินึ่งอยู่หรอวะ
24บ่ติอ้าย
อ่า
24เดี๋ยวผมโทรหาไอ้ตองอีก
ครับ
พอผมขึ้นอยู่อันไอ้วีรพงษ์วงศิลป์แล้วก็จังสิได้มา
ครับ
เฮาต้องไปอั่นจอมพระก่อนนะเว้น
พายังเพ่นแล้วก็วีรพงษ์วงศิลป์ยัง
จอมพระ
ยังมื้อแลงอยู่วัดโคกกลางบ้านอยู่หน้าผมเลยล่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เราขึ้นเพองานผู้ใหญ่บ้านบ้านนั้นผมก็เลยขึ้นซอย
อืม
วงไอ้วีรพงษ์น่ะ
โจก็24ว่าโจ
โจก็บ่มั่นใจได้ว่าสิมาแลนสิมาปีก่อน
24
มาหาไอ้ไหมก่อนเพราะอาจารย์ลิ้นกุมทีมงานเราอยู่ผิดมันบ่
แม่น
โอเค ก็สิบ่เดึกกว่านั้นดอกบ่เดึกซ้ำมาจากเวิร์กพอยต์ดอก ว่าสิขอขึ้น3ทุ่มเพิ่นเปิดวงแล้วก็4ทุ่มขึ้นมาฮอดที่ก็บ่โดนดอก
เอาเขาก็ได้แล้วเนี่ย
บ่เกิน6ทุ่ม
จัดการชำระหมดแล้วบ่ซุ่มบ่เป็น
คนนิ่งครับทางคนร้อง
ร้องให้แล้ว
รอคนร้องเพลงหนึ่งเลยเด้
แย่
เปิดให้เพิ่นฟังแหน่ ร้องสาวเดียวเลยเด่นโอ้สุดยอด
มันขึ้นอยู่กับผู้อันนั้นน่ะผู้มาว่างบ่ของเฮานี่สเปค
ทำการบ้านมาเป็นปี
สเปคโอเคล่ะ
ค่าเพลง
เพิ่นทำการบ้านมาเป็นปีได้ร้องสาวเดียวแล้วเลย
เพลงเขาบ่ทันได้จ่ายดีดนตรีเขาบ่ทันได้เช็คเคลียร์เลย ดนตรีกับบุญหลงนี่กัน ไม่หลอกจักปีบ่ทันได้
เอามันคน
ตั้งแต่ผู้เดียวอดีตรักบาง
ดีก็สร้างมันยองกันโลดคนไปเฮาเลยล่ะ ใส่มันไปเลยอาดลาดเลยบัดนี้บ่ต้องไปรอละ รอแล้วมันเสียเวลาไหม จริงๆเราตั้งใจสิผลิตให้ครบ <coughs> 100เพลงในช่อง YouTube
เออ
แต่ ติดขัดติดนั่นที่เนี่ยไปรอไปรอไปรอมากก็เสียเวลาไป
มีล่ำด้วยอาจารย์เล่นมาได้ไง มีล่ำใจแค้นครับ มาอยู่ล่ำใจแค้น
เฮ็ดเลยเฮ็ดเลยเฮ็ดเลยเดี๋ยวพาเฮ็ดดอก เออเอามันเต็มที่เลยให้คน
ต่อไปสิพาจัดรายการไปอยู่ความได้ต่อไป
งานนะงานตะไคร้เนี่ย
อันใดอัน คือ ขั้นนั้น ขั้นสมมุติว่าสิย้ายมาอันนี้ผมปรึกษานะ
ครับ
ย้ายมาเป็นช่องสองดาวรุ่งเนี่ยมันสิได้บ่
อะไร
หมายถึงคันเฮาเฮ็ดเนี่ยนะอันนี้ปรึกษาให้ไหม พูดถึงว่าเฮ็ดเนี่ยโยนมาเป็นช่องสองดาวรุ่งมันสิมีแฟนเพลงเขามาหลายกว่าบ่
บ่อันนี้เป็นเพจใหม่เลย
เป็นเพจใหม่
ใหม่ครับเป็นเพจใหม่ครับเป็นเพจใหม่
ครับเพราะ
ก็ซ้ำเริ่มต้นไหมอ่ะ
งานพ่อผมเพจนี้แหละผมยกให้เจ้าผมบอกครับไอ้ตองใหม่เมื่อนั้นแล้วเนาะพอค่อยไหมผมก็ดูแลแล้วมันมีแล้วว่าเขาจับเป็นตัวตนมันมีแต่ของเฟซบุ๊กซื้อๆนะ
ผู้ใดดูแลผมอ่ะ
ผมก็คือเอาแหละ
นี่ละ ซุ่มเก่านี่ละ
มาเพราะว่าผมสิได้เฮ็ดงานของกูนี่มันเต็มที่ว่าซั่น
หมด
ดูแลช่อง
โอ้ลูกอีสานหมู่เฮาจากบ้านมาไกล เฮ็ดนาเฮ็ดไรเหนื่อยใจท้อละบ่พอได้กิน อดอดอยากอยากจังแม่นลำบากเรื่องอยู่เรื่องกิน
ขอเสียงนิ่งๆล่ะ
จึงได้พลัดถิ่นหากินอยู่กทม โอละนอเฮาโอละนอ
ตะกี้ว่าจะตู้
ไอ้หมวดเรายังทักว่า จังมีเฮ็ดคือพอดอยหมดนอน
มันสิบ่ได้คล่องนะสิ
ถอดแบบออกมาคักเนาะติ
เดี๋ยวเปิดเบิ่งภาพ
เสียงโอเคอยู่ จัด balance ดีๆแล้วเฮ็ดดีๆมันโอเคอยู่
โอ้ขึ้นมาแล้ว
มาแล้วบ่
มันดี
อ๋อ
ดีอยู่แล้ว
เพราะคันบ่ได้ฝน
มันล้วนเนาะหั่น
คันได้ฝนมันก็โอเค
เบิ่งประมาณ2,001งาน
ย้อนหลังเนี่ยย้อนหลังยังสิเบิ่งเป็นหมื่น
แล้วแบบเบิ่งก็เห็นเป็นแสนครับ
เขาสิใส่ตัว
อันนี้ก็คนเบิ่งแล้วบ่
กำลังว่าสิเติมยัง
เมื่อกี้ครับเบิ่งเมื่อกี้เนี่ย2,000คนแต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งย้อนหลังก็จะเบิ่งย้อนหลัง
เนี่ย เอาลำโพงออกบ่ไฟเขาแท่นบ่เฮ็ดแบบไฟฟ้าบ่มันยิง
แต่ภาพมันคมอยู่ดอกผมว่านะเพื่อไอ้เจียวจังได๋เพื่อไอ้เจียวจังได หมายถึงภาพไอ้โปสเตอร์มัน
แม่นเทิงโปสเตอร์แล้วก็
ขายบัตร
บัตรก็สิเป็นอีกใบหนึงอาจจะมีรูปหน่อยมัน
อันนี้เป็นการนำเสนอ
อันนี้คือ
เอาภาพอื่นอีกดู
ไอ้ตัวนี้เป็นแค่ไอ้ ที่เขาส่งมาให้
เห็นผมแพ้ภาพนี้
เขาต้อง
กูคิดพ่อปิ้งซีนตอนมันถือกำลังถือความฮ้อน
เพราะว่าผมส่งภาพให้เขาเนี่ยผมมีภาพ ภาพนี่
บ่ได้จากภาพเลยมันอึ้งลึงนะ
บ่
แม่น
ต้องย่อแล้วนะ
คือของผมเนี่ยมันเป็นภาพอึ้งลึงครับผม
อ๋อ
เดี๋ยวลองถ่ายไหมเรามาตัดลงไปแล้วของผมผมว่าโอเคหรอกครับ
ของผมในส่วนมากเนี่ยมันสิจุดอ่อนของผมเนี่ยคือ มันสิเป็นอึ้งลึง เพราะว่าด้วย ร่างกายมันเหี่ยน คือร่างกายมันเหี่ยนนั่นนะ
ครับ
มันสิ การโพสการถ่ายภาพเนี่ยมันต้องเหลี่ยมมันต้องได้อีหลีคันบ่ซั่นนี่อึ้งลึงเลยนะ
อ๋อ โอเคเดี๋ยวผมก็ให้เขาเจ็บบันทายวันนี้ ความเลี้ยวของมันนี้เนาะ
อือฮึนั่นมันเป็นอึ้งลึง
โอเค โอเคเขาเจ็บความเลี้ยววันนี้ แล้วมันมีหลายภาพอยู่แต่ว่ามันเปิดเบิ่งไปเพราะเป็นไฟล่อนะผมส่งเขา
อือฮึ
แต่ของผมเอาภาพนี้เด้อต่อไปนะอาจารย์นี่
ภาพอะไรครับ
ผมเอาภาพเสือดำ แล้วตัวนี้ก็จังไปเฮ็ดไอ้
เออ
สองไอ้สองคู่เนี่ยจังไปเฮ็ดภาพกราฟิกขึ้นนำไอ้
เออ
โปรเจคเตอร์ขึ้นนำนั่นน่ะนะครับให้มันไหลมันไหล
ครับอันนี้คือกันไหมเนาะนี่บอกเขาไหมเนาะ ต้องการ
เราหนีบเขาว่าถามแล้วบ่
ให้มัน
ครับ
โอเค
มันเป็นอึ้งลึง
โอเคมัน
โอ้ มักแต่รองเท้าคู่นี่วะ
มันสะท้อนเสียงรองเท้าสะท้อน
โอเคเดี๋ยวบีบบีบเอา
มึงไปซื้ออยู่ร้านไหน
ใช่ไหม เขาเรียกไหมเนาะ
กูสิไปเผาร้านมัน
อันนี้เอาไว้สอง
บ่มีปัญหา
แซ่บ
เก็บภาพซุมื้อนี้ไว้ถ้าใส่โปรเจคเตอร์ก็ได้
มันเด่นอยู่รองเท้าเด้
ครับ
เพราะว่า
มันเด่นอยู่
แล้วก็ ภาพคู่พวกถือไม่ถือยังผมส่งไปเพิ่นและล่ะเดี๋ยวเขาเทออกมาเบิ่งให้เบิ่งเรื่อยๆ อ๋อ โลโก้
มีภาพไอ้หมอดเจ้าภาพบ่นี่
วันนี้ของไอ้ลูกแพรมีโลโก้ป่ะครับ
โลโก้ผมบ่ใส่ดอกอันอาจารย์
บ่
ลูกแพร อุไรพรเนี่ยก็
ภาพไหนมันเป็นเรียวๆในอาจารย์ลิ้นที่
มันมีเลี้ยวกับมีรูป
ให้มัน
แปลงร่าง
ข้างล่างรูปเขียวครับ
ครับแปลงร่าง
รูปเขียว
เอาไปแปลงร่าง
ภาพมันเป็นพอดีชุดนี้มันแมทพอดีกับไอ้ ถ่ายภาพยากอีหลี
อืม
มันถ่ายยาก
ได้เดี๋ยวผมสิให้เขา ให้เขาที่เขาเฮ็ดแล้วไหม เดี๋ยวเขาส่งมาให้ไหม
ของตองอันนี้ตัดได้บ่กันที่ตองถ่ายอันนั้น
โอ้โทรศัพท์
อ่าฮะ
ค่อนข้างจะยากไง
โอ้แม่บ่แม่นกล้องใหญ่ดิ
กล่องไงเดี๋ยวกล่องไง
ตัวไหน
กล้องใหญ่เดี๋ยว
อ๋อกล่องไง
เอาผมไฟ
กล้องใหญ่เด้นี่มันเป็นของกล้องใหญ่เด้นี่ นำเสนอได้รูป ว่าภาพนี่มันหายากมันต้อง acting แบบยาก acting แบบภาพบังคับเนี่ย
นั่งง่าย
เนี่ยมันดูดีกว่าไหม
อ๋อ
ของส่วน
มันเลี้ยวๆแบบนี้
แมน
อ๋อมันเลี้ยวมันนี้มันเลี้ยวมันเห็น บอกมันนี้ เอาไป
นี่
เอาเรื่องนี้นะ
อืม
เดี๋ยวส่งไปผมต้องการบอกเขาว่าเออเลี้ยวๆเอา
เอา
เอาสีลงมาละ
ฮัลโหล